โตโน่ ภาคิน ปลงผมเตรียมอุปสมบท ตอบแทนน้ำใจพี่น้องชาวไทยลาว หลังจากที่นักร้องนักแสดงหนุ่มโตโน่ ภาคิน ได้จัดทำโครงการ One Man in the River ว่ายน้ำข้ามโขง หนึ่งคนให้หลายคนรับ เพื่อเปิดสมทบทุนจัดซื้อจัดหาอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ ให้แก่โรงพยาบาลนครพนม และโรงพยาบาลแขวงคำม่วนประเทศลาว โดยมีประชาชนชาวไทยและลาว ให้ความสนใจและให้การบริจาคเป็นเงินกว่า 87 ล้านบาท โดยหนุ่มโตโน่ ภาคิน จึงตัดสินใจปลงผมเตรียมอุปสมบท เพื่อตอบแทนและเป็นการขอบคุณน้ำใจของคนไทยและพี่น้องชาวลาว ที่ร่วมการบริจาคเงินมาในครั้งนี้ โดยเจ้าตัวได้ระบุว่า ผมขอตอบแทนน้ำใจ ตอบแทนความรักความสามัคคี และความเสียสละประโยชน์ส่วนตนที่ทั้งสองประเทศมีต่อกัน ด้วยการบวชเป็นระยะเวลา 7 วัน ขอให้สิ่งดีงามทั้งหลายที่พวกเราช่วยกันกลับคืนไปเป็นชีวิตที่ดี ที่มีความสุขกับตัวเรา พี่น้องเราและคนที่เรารักทุกคนนะครับ โดยหนุ่มโตโน่จะเข้าพิธีอุปสมบทที่วัดพระธาตุพนม จังหวัดนครพนม และจำวัดทั้งสองฝั่งโขงค่ะ ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมและรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ชัยไลท์ด้วยนะ